Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
พี่โอ๊ตอวยพรหน่อยครับพี่โอ๊ตอวยพรหน่อยอ้าว ขอให้พี่แม่ป้าอุ๊ดอวยพรหน่อยป้าอุ๊ด ป้าอุ๊ดอวยพรหน่อย
ตอนนี้มัน belated birthday นะคะ ขอให้แม่ตองมีความสุขแข็งแรง ขอให้ เป็นกำลังใจให้ตองประสบผลสำเร็จขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
เอ๊
Happy birthday to you.
ถ่ายที่ไหนถ่ายที่ไหน
ที่ไหนเนี่ย
โอไหม
อ้าว
มาที่มา
แม่ไหม
ขอบคุณค่ะ ขอแม่ตองมีความสุขมากๆนะคะ
ชนะแน่ชนะแน่เดี๋ยวอวยพรมันเกิดแล้วเดี๋ยวยิง5 ลูกเลย
เดี๋ยวคืนนี้ตองแชทได้
ส่งให้ตองนะแม่
ส่ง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 เดี๋ยวอาจัดการ
เอาเชียนมาไม่ทัน
ผอมาช้า แล้วบอกแนะนำแล้วบอกแนะนำ
รู้จักแล้ว
พี่ไปถ่ายรูปให้หน่อย
รู้จักไหม
รู้จักรู้จัก
ส่งให้พี่ตองเลยนะ
เควิน
เควิน
บอกมา
มาพี่ตองถ่ายรูป
พี่โอ๊ตครับ น้องเพื่อนผมเรียนไปโรงเรียนด้วยกันจะลงไปซื้อเสื้อตอนนี้ยังไงเดี๋ยวตอนนี้ไม่ได้เอาบัตรรถมา
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
พี่ตองคะ
เย่ ไม่ได้ถ่ายรูปครับเป็นวิดีโอครับ
อ้าวเป็นวิดีโอ
อันนี้รูปถ่ายค่ะ
ก็ติดสุขภาพแข็งแรงครับ
เป็นวิดีโอครับเป็นวิดีโอ
ให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ลูก ให้ลงตัวจริงเคลวินเควิน
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คืนนี้ไงลงตัวจริง
ขอให้เควินตัวจริง
ตัดแจก